ดีค่ะ กระซิบบอกเล่ามาแนะนำให้ชมกับ รถสไตล์สายลุยนะคะ เป็นรถตัวสูงค่ะ ปี ศูนย์สาม นะคะ TOYOTA HiLUX Tiger D โฟร์ ดี เกียร์ออโต้ เครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี คอมมอนเรลนะคะ เป็นรถตัวสูงนะคะ ทุกท่านพร้อมลุยนะคะ ไปได้กันทุกที่ค่ะ ขับขี่สบายค่ะ ใช้งานได้ดีนะคะ แอร์แบ็กคู่หน้ารถเครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดีค่ะ ขับขี่สบาย แอร์เย็นฉ่ำนะคะ ราคาคันนี้นะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เล่มชุดโอนมีให้ครบนะคะ ภาษีพรบปี หกหก เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี คอมมอนเรลนะคะ หนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สนใจไปดูตัวจริงไปทดลองกันขับได้ค่ะ อยู่ดินแดงนะคะ เบอร์ติดต่อผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปพร้อมกับรายละเอียดต่างๆของรถนะคะ ถูกใจยังไงคุยกันโดยตรงได้เลยค่ะ นัดหมายเข้าไปชมตัวจริงไปทดลองขับด้วยตนเองนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดค่ะ ทางด้านแอดมินก็เพียงแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกันเท่านั้นนะคะ เราไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้า สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะทุกท่าน สวัสดีค่ะ